ทำการบ้านกันนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราเหมือนทีมที่ ยิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะทุกทีมจับตามองหมดเพราะนั้น ทุกเกมต่อไปนี้ มันจะพลาดไม่ได้ ถ้าคุณอยาก จะขึ้นไทยลีกด้วยความสง่าผ่าเผยต้องเหยียบคันเร่งให้มิด นะ แทบจะไม่แตะเบรก
แล้วโอกาสเป็นแชมป์นี่เปิดกว้างขึ้นกว่าเดิมครับ
ผมมาไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ได้เจาะจงต้องเป็นแชมป์คือเป้าหมายแรกก็คือ ต้องขึ้นไทยลีก นะฮะส่วนจะเป็นแชมป์นั่นก็คือ เส้นทางการเดินทาง มันมีหลายปัจจัยเพราะฉะนั้น ถามว่าเป็นแชมป์ผมก็ยังเชื่อศักยภาพทีมพอที่เป็นแชมป์ได้นะฮะ
ผู้เล่นใหม่วันนี้เป็นไงบ้างครับที่ลง
โอเคฮะผมว่าเขาเก่งเขาใช้เวลาปรับตัวได้เร็วมากนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ได้
ทีมที่ล้อมตัวเขาเนี่ยให้การต้อนรับที่ดี นะก็เลยทำให้ทั้งโจกี้และเล็กเนี่ย เล่นได้อย่าง ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ
แล้วขาดไป4รายที่แบนนี่คิดว่า
คือจริงๆจริงๆการขาดผู้เล่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของฟุตบอลแหละถามมีผลไหมมี แต่ในเมื่อ มันต้องบังคับด้วยการเล่นตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่เนี่ยผมว่าระบบ rotation แล้วก็ตัวผู้เล่นที่เรามีอยู่เนี่ยผมว่า มันเป็นเรื่องที่บังเอิญแล้วก็ทำให้ความลงตัวมันเกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับพอละสัมภาษณ์เยอะเดี๋ยวไม่ให้ลง
ครับ